สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดราม่าพ่อแท้ๆกับแม่เลี้ยง ใช้ชีวิตสวยหรูมีเงินซื้อทอง แต่ให้ลูกร้องเพลงเปิดกล่องรับบริจาค เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากที่เพจชื่อดัง ได้มีการโพสต์เรื่องร้องเรียนโดยระบุว่า แบบนี้ก็ได้หรอ ฝากสื่อและหน่วยงานดูหน่อย พ่อแท้ๆกับแม่เลี้ยงใช้ชีวิตสวยหรู ไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่ง แต่มีเงินใช้สอยซื้อทองใส่เส้นโต มีคนแจ้งว่าทั้งคู่มีเงินใช้อย่างสบายด้วยการนำเอาลูกทั้ง 3 คน ไปตระเวนร้องเพลงเปิดกล่องรับบริจาคหาทุนการศึกษาตามตลาด และสถานที่ต่างๆ ทั่วในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง พฤติกรรมของทั้งคู่ถูกเปิดเผยมาจากคนใกล้ชิดที่รับไม่ได้ จึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังและร้องเรียนหน่วยงานเข้าตรวจสอบ มองเผินๆเด็กน้อยดูขยัน ช่วยเหลือแบ่งเบาครอบครัว ถ้าเด็กอยากโชว์ความสามารถแม้ไม่ได้ถูกบังคับ เงินที่ได้ตรงนี้ก็ควรนำไปเพื่อเป็นทุนการศึกษา แต่ถ้าผิดวัตถุประสงค์คนให้ล่ะ กรณีหากเด็กเต็มใจไม่มีใครบังคับอยากโชว์ความสามารถ ต้องปฏิบัติดังนี้ หากกระทำการโดยไม่มีเหล่านี้ มีความผิดฝ่าฝืนพรบขอทาน ศิลปินเปิดหมวกวานิพก หรือผู้ใดก็ตามที่หมายถึง ผู้ที่แสดงความสามารถเล่นดนตรี หรือการแสดงอื่นใด ซึ่งทำให้ชุมชนผู้ฟังเกิดความพึงพอใจต่อการแสดงนั้นๆ และส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินให้เป็นการตอบแทน เมื่อต้องการแสดงความสามารถในพื้นที่สาธารณะ 1. ต้องมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ 2. ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่ที่ต้องการแสดง ตามพรบควบคุมการขอทานพุทธศักราช 2559 มาตรา 14 อย่างไรก็ตามต้องรอทางฝั่งของพ่อแม่ออกมาชี้แจงอีกครั้งครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ